สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู ตัวกรองเบนซินนะครับ ในรถ โตโยต้า สามห่วงนะครับ เครื่อง สี่ เอ นะครับ อ่า หลายคนคิดว่ามันไม่มีกรองเบนซินนะครับ อ่า นี้เราเราถอดออกมาแล้วนะครับ กรองจะติดตั้งอยู่บริเวณ ฝั่งทางหลังเกียร์นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เราถอดออกมาแล้วนะครับ ผมจะให้ดูน้ำมันนะครับ ที่อยู่ในกรองครับ ดูนะครับ อันนี้น้ำมันเบนซินนะครับ ที่อยู่ในกรองนะครับ อันนี้คือแบบว่า ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ดูครับ ดำมาก ดำปีนะครับ เหมือนน้ำมันเครื่องเลยนะครับ โอ้ดำได้ใจเลยนะครับ ดูสีนะครับ นี่คือสีน้ำมันเบนซินนะครับ โอ้สุดๆนะครับ ไม่เคยไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ดำมาก อ่านะครับ นี่คือตัวกรองนะครับ อ่ารถรุ่นเก่าๆจะเป็นอยู่นอกถังนะครับ แบบนี้นะครับ โอ้ดำมากนะครับ นี่คือ ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ นี่ครับสาเหตุนะครับทำให้รถสตาร์ทติดยากนะครับ เครื่องสะดุด นะครับ อันนี้นะครับ ดูไว้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ก็ ไปหาเปลี่ยนนะครับ ลูกหนึ่งไม่กี่บาทนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ